สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง TopRank วันนี้มาดูข่าวดีสำหรับกลุ่มเปราะบาง มีสินเชื่อที่ดอกเบี้ยต่ำพิเศษ จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะ โดยเป็นข่าวดีสำหรับผู้มีรายได้น้อยและกลุ่มเปราะบาง การเคหะแห่งชาติได้จัดโปรโมชั่นปล่อยกู้ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ กันยายนปีนี้ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าการเคหะแห่งชาติได้จัดโปรโมชั่นโครงการสินเชื่อเพื่อการพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยผู้มีรายได้น้อย กลุ่มเปราะบางให้สามารถเป็นเจ้าของบ้านการเคหะแห่งชาติได้ง่ายขึ้น เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของกลุ่มผู้มีรายได้น้อยและกลุ่มเปราะบาง ให้สามารถเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยในโครงการของการเคหะแห่งชาติได้ง่ายขึ้นในสถานการณ์ที่ยังคงมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างอยู่ในขณะนี้ โดยใครที่กู้ที่อื่นไม่ผ่านก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ โดยโครงการสินเชื่อเพื่อการพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อย เป็นเครื่องมือทางการเงินที่สำคัญในการช่วยดูแลลูกค้าที่ซื้อบ้านของการเคหะแห่งชาติ แต่ไม่ผ่านการพิจารณาสินเชื่อจากสถาบันการเงิน สามารถขอสินเชื่อผ่านโครงการดังกล่าวได้โดยจะมีคณะกรรมการบริหารสินเชื่อที่อยู่อาศัยของการเคหะแห่งชาติเป็นผู้พิจารณาให้สินเชื่อกับลูกค้า เพื่อให้การช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อย และกลุ่มเปราะบางเป็นไปอย่างทั่วถึงและครอบคลุมยิ่งขึ้น ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนั้น เป็นอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อโครงการสินเชื่อเพื่อการพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าประกอบด้วยปีที่ หนึ่งถึงสี่ อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่ ห้าถึงเจ็ด อัตราดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่ แปดถึงสี่สิบ อัตราดอกเบี้ย สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยระยะเวลาทำสัญญาเช่าซื้อ มีระยะเวลาการทำสัญญาเช่าซื้อ สี่สิบ ปี เมื่อรวมกับอายุผู้เช่าซื้อไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี โดยมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึง สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ